สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาจิ้มลูกโป่งไดโนเสาร์หลากสีกันค่ะ เราจะเริ่มจากลูกโป่งสีอะไรดีนะ เอาลูกโป่งสีส้มแล้วกันค่ะ
เจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์มันเกิดก่อนเราตั้งแต่หลายล้านปี เจ้าไดโนเสาร์นั้น
Orange.
สีส้ม
มีมากมายมีทั้งตัวดุร้ายมีทั้งตัวใจ
ลูกโป่งแตกไป1ลูก เหลือลูกโป่งอยู่6ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ เอาลูกโป่งสีอะไรดีคะเด็กๆ
บางก็คอสั้น
เอาลูกโป่งสีชมพูแล้วกันค่ะ
สูงเท่าต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบบางก็ชอบกินพืชบางก็ชอบกินเนื้อตัวเล็กๆอย่างดื้อซุกซน
Pink.
สีชมพู
ไดโนเสาร์
ลูกโป่งแตกไป2ลูก เหลือลูกโป่งอยู่5ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาลูกโป่งสีน้ำเงินแล้วกันค่ะ
Blue.
สีน้ำเงิน
ลูกโป่งแตกไป3ลูก เหลือลูกโป่งอยู่4ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ
ตัวใจดีบางตัวก็เดินบน
เอาลูกโป่งสีฟ้าแล้วกันค่ะ
ฟ้าบางก็เดินสี่ขาสองขาก็มีบางก็คอสั้นบางก็คอยาวสูงเท่าต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบบางก็ชอบกิน
Light blue.
บางก็ชอบกิน
สีฟ้า
ตัวเล็กๆอย่างดื้อซุกซน
ลูกโป่งแตกไป4ลูก เหลือลูกโป่งอยู่3ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาลูกโป่งสีแดงแล้วกันค่ะ
Red.
สีแดง
ลูกโป่งแตกไป5ลูก เหลือลูกโป่งอยู่2ลูกแล้วสิคะ เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ เอาลูกโป่งสีเหลืองแล้วกันค่ะ
Yellow.
สีเหลือง
ลูกโป่งแตกไป6ลูก เหลือลูกโป่งสีเขียวลูกสุดท้ายแล้วสิคะ
เจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์มันเกิดก่อนเราตั้งแต่หลายล้านปี เจ้าไดโนเสาร์นั้นมีมากมายมีทั้งตัวดุร้ายมีทั้งตัวใจดี
Green.
บางตัวก็เดินบนดิน
สีเขียว
บางตัวก็มีสองขาบางก็เดินสี่ขาสองขาก็มี
ตอนนี้ลูกโป่งก็ได้แตกไปทั้งหมด7ลูกแล้วนะคะ
บางก็คอสั้น
ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่นะคะคลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บางก็คอยาวสูงเท่าต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบบางก็ชอบกินพืชบางก็ชอบกินเนื้อตัวเล็กๆอย่างดื้อซุกซน